ทะเลหมอกครับ หมายเดิมครับวันนี้ เป้าหมายเราคือตามสามกุกครับใช่ไหมน้องนาย วันนี้พาอาจารย์ใหญ่มาด้วยครับ นี่อาจารย์ใหญ่ผม รุ่นเก่าครับเต้าไม้ไผ่ ใครรู้จักสมั่ง อาจารย์ใหญ่มาเลยครับ ทะเลหมอกครับวันนี้ เข้าป่ากันเลยครับ สุดยอด พระอาทิตย์มั่งไม่เห็นเลย จอดง่ายเลย จอด มีแต่หมอกครับวันนี้ จอดนี้ก่อนแป๊บนึง ฟังนกแป๊บ
ได้ เสียงร้องอยู่ข้างในอะ
ขันให้เต็มมาเลยครับ ครับวันนี้เรามาเปิดตัวอาจารย์ใหญ่กันครับ อาจารย์ใหญ่เส้าไม้ไผ่ครับวันนี้ อาจารย์ มากับน้องนายกับอาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่ชื่ออะไรครับบอกท่านผู้ชมนะครับ
ชื่ออิ้ว
<laughs> เจอกันครับเจอกับอาจารย์ใหญ่หน่อย วันนี้อาจารย์ใหญ่มาตามสามกุ๊กครับ โอ้บรรยากาศ เนี่ยอยู่เนี้ยบินขึ้นเนี่ย ต้องตัวเลย
พาเจ้าพ่อลูกอ่อนไปปะทะคู่แดงครับ
ดีนะปะเนียดไม่ลั่น
มีตวงตีตะไลมาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเขาจะมาตีกันต้นนี้นะครับ คู่นี้เขาเคยตีกันแล้วครับ ไม่ต้องพูดเยอะครับท่านผู้ชม
วันนี้เป็นที่เรียบร้อยครับ ของแท้ ของแท้ ลุ้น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 น้องนาย เอา รอบที่แล้วครับ นี่เลย
หรือเปล่า
ผมมาขึ้นตรงนี้แหละ แต่วันเนี้ยมาซ้ำ
ใช่สามกุกว่ะ
ไม่ได้ยินนะวันเนี้ยแต่ต้องเดี๋ยวต้องขึ้นที่เดิมซ้ำอีกที โอเคเดี๋ยวไปดู
รอบนี้ไม่พลาด
รอบนี้ไม่พลาดครับเจ้าพ่อลูกอ่อน ซ้ำใหม่ครับ ตัวสามกุก ใหม่เดิมกิ่งเดิมเลยครับ
ต้นเดิมด้วยครับ
ต้นเดิมครับ เดี๋ยว
ปีดาวเรืองก็เข้าอยู่นะ
ขึ้นไปที่เดิมเนี่ย โอเคเดี๋ยวมาดูตัวกันครับ เอาครับเดี๋ยว มาลุ้นดูว่า
เป็นสามกุกหรือเปล่า
แต่ตัวผู้แน่นอน
อันนั้นเข้าน้องใหม่ด้วยนะ
เข้าไอ้นู่นนะ
ไอ้ด่างน้อยนี่น้องใหม่
โอเคครับ สวยครับ
หูอื้อใช่ป่ะ
โอ้ย สวยครับตัวผู้แน่นอน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าใช้สามกุกหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะขึ้นซ้ำไว้อีกทีนึง เดี๋ยวจะขึ้นซ้ำใหม่ไว้ที่เดิมนะครับแล้วก็เช็คดูว่าตัวสามกุกยังอยู่เปล่า โอเคครับ โอเคครับท่านผู้ชม
โอ้โห ขึ้นได้แป๊บเดียวแล้วครับท่านผู้ชม เหยี่ยวเข้าร่วมต้นครับ ไม่รู้จะเล่นหรือเปล่า
โอ้นึกว่าจะไม่เล่นแล้วครับ นานขั้นอยู่นะ เมื่อกี้เหยี่ยวดันเข้าร่วมต้น เหยี่ยวนกเข้าครับ พอเราออนนั่งเงียบเลย ผมว่าเป็นไรวะ เดี๋ยวนกแตกกระจาย แล้วตอนนี้นกดันไม่เข้าร่วมต้นเดิม ก็ยังนั่งเช็คอยู่นะสามกุก ไม่ <coughs> ยังไม่ได้ยินเลยครับ ไม่กันประมาณนี้นะที่เดิม ท่านผู้ชมดูไอ้น้องนายวันนี้ นอนตายเลยเนี่ยอยู่ท้ายรถเนี่ย เมื่อวานมันไปต่อยมวยทะเลมา ว่ามันได้แชมป์มันชองแชมป์มา3 ปีแล้วมันบอก ดูดิ ดูแชมป์ ดูสภาพแชมป์ครับท่านผู้ชม แชมป์นอนตาย ท่านผู้ชมครับ นกแต้แวดครับหัวจุก ผมก็เพิ่งจะเคยเห็นนะเนี่ย เห็นไหม เออว่ะ
ไอตัวนู้นนะจุกเยอะนู่นตัวนู้นจุกเยอะนั่น ตัวซ้ายมือนะดูตัวซ้ายมือจุกเยอะว่ะ
ตัวซ้ายมือ
จุกยาวว่ะนะ ยังเท่ว่ะ
นี่ครับท่านผู้ชม แต่แวดหัวจุก ใครเคยเห็นมั้งครับ สุดยอด ครับท่านผู้ชมใครเคยเห็นกระแตแต้แวดหัวจุกบ้าง นี่ หัวจุกเลย เป็นไงบ้างครับสุดยอด ไหนตัวไปไหน นี่ มีสองตัวครับ แต่แวดหัวจุก ครับก็ กำลังออกจากหมายนะ ออกจากหมายจุดเดิม หมาย สามกุก ตามตัวสำเร็จครับแต่ไม่รู้ใช่เปล่า <laughs> แต่เสียงใช่อยู่ครับเป็นเสียงกลางกลางกลางขึ้นนะนกตัวนี้ ครับผม ย้ายหมายไม่กัน สามกุกอีกหนึ่งตัวครับน้องนายบอกว่าเจอไว้
ต้องไปตั้ง
2 ไป 3นะตัวนี้นะ หมายสวยเหมือนกันนะครับ อุ้ยนี่ นกควักครับ โอเคครับ ตัวนี้เป็นเสียงเล็กคารมครับ เป็นกลางลงเล็กนะตัวนี้นะ คารมดีอยู่ เรียบร้อย เสร็จเจ้าด่างน้อยครับ ไปดูที่ต้นกันเลย ม่านจริงไอ้ด่างน้อยอ่ะ ขั้นอยู่พักนึงเหมือนกันนะครับ นุ่นเยอะนะนกตัวเนี้ยนกป้าตัวนี้ครับ เห็นไหม เรียบร้อยพับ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  โอเคครับ ไม่ต้องไพ่เลย เดี๋ยวดังน้อย วิธีนี้เขาเรียกว่าการพาง การวางพะเนียดกลางต้นนะครับนะ เห็นไหม จะอยู่ประมาณนี้ กลางลงเล็ก ห้องห้อง ตัวนี้ โอเคครับกับเจ้าดังน้อย
มีอาจารย์ท่านหนึ่งขับรถไถผ่านครับ นกก็เข้าเจ้าพ่อลูกอ่อนอยู่นะครับ เขาบอกว่าโอ้ยมีคนต่อทุกวันที่เนี้ยแถวเนี้ยนะ เขาก็หันมาเห็นนกในถุงผมครับอ้าวต่อติดด้วยเหรอ ผมก็เลยว่าขอบคุณมากครับ
ฟังนกป่าลิ้วตันครับ นกป่าลิ้วตัน นกป่าลิ้วตันครับท่านผู้ชม โอ้ เหนียวเอาเรื่องเหมือนกันนะครับทีนี้ ดินแดนเจ้าริวมันไม่ค่อยร่วม เจ้าริวอยู่ด้านหลังนะครับ ผมอยู่บนเขาแล้วเนี่ย เอาเรื่องอยู่ ไปยังไม่ทันถึงไม้สามกุกเลยครับ โอ้ดูวิว
สามกุกมันจะพ่วงลงกอไผ่มีกอไผ่
ตรงไหน
ตรงน้ำไปอีก
โอเค เอาตัวไม้มาลองครับ กูจวดดีเหมือนกัน ขึ้นทีแรก <coughs> ทำท่าเหมือนไม่ขั้น อุ้ย โอ้มันนกว่าบินโฉบไปโฉบมา ลุ้นครับลุ้น
พเนียดคอนบนใบเก้าครับ ตีพาดซะอย่างนั้นแหละน่าเสียดายครับ คารมดีด้วยนะตัวเนี้ย
ย้ายครับ แต้มที่3ครับ เฉพาะลูกอ่อน เรียบร้อย ไม่รอดครับ ลงท่านี้แล้วก็ผมเดาเอาแหละติดแน่นอน เป็นที่เรียบร้อยครับ แต้มที่3สวยๆครับจะอะไรแบบตัวนี้ แต้มที่3
ตัวนี้คือเสียงเล็กนะครับ เสียงเล็ก ตัวนี้คือเสียงกลาง เปรียบเทียบเรื่องเสียงนะครับ เห็นไหม เสียงอาจจะชัดเจนนะ การแยกเสียงนะครับ